การที่พี่บอยศิริชัยหรือพี่แอนอรดีเนี่ยให้กำลังใจแพรวพราวเนี่ยมันดีแล้ว สำหรับผมมันดีแล้ว เพราะว่าคนในวงการเรามันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เรามอง เราไม่เคยมองว่า ผู้ใดไปให้กำลังใจเมียเก่ากู กูสิซังมันเบิด ไม่มีทาง ไม่มี เพราะฉันบ่ได้เงินจากตรงนั้น
คุณผู้ฟังทุกท่านคะ จากกรณีที่เมื่อคืนนี้มีการเดือดกลางดึกนะคะ เนื่องจากมีเลดี้ที่อยู่ต่างประเทศมาไลฟ์สด กล่าวหาคุณบอยศิริชัย นั่นโน่นนี่ พี่น้องคือสิติดตามข่าวคือสิเห็น เพราะว่ายายเกิดมาก็ไม่เคยเห็นบอยศิริชัย เดือดได้ขนาดนี้ ไล่ใส่กันออกหมดเลย ล่าสุดครับพี่น้องขา วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะว่าบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพิ่น แต่ว่าแน่นอนเพิ่นเป็น FC เพิ่นเป็น FC เพิ่นมาหา ก็ต้องต้อนรับเพิ่น แต่ว่าส่วนตัวบ่ได้เคยแต่งนั่นแต่งนี่ ให้เพิ่นไปเว้าจังซั่นจังซี่ น้ำตาตกในคือกัน เสียใจคือกัน ที่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น บ่แม่นว่าใครที่ไปให้กำลังใจแพรวพราว ซึ่งเป็นแม่ของลูก มันก็เป็นการดี การให้กำลังใจกันมันก็เป็นการดี เอาอย่างนี้ครับพี่น้องขา ไปฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเลยค่ะ
ตอนนี้มันแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย เป็นนั่นเป็นนี่ มันห้ามบ่ได้ดอก เขาถืกด่า ผู้นั้นผู้นี้ถืกด่า แล้วจะให้ข่อยไปเฮ็ดไหน ข่อยโทรไปบอกเบิด 70 ล้านคนติว่า เซาด่า เซาด่าเขาเด้อติ ข่อยบ่ฮู้จักไผด่าไผ ข่อยบ่ฮู้จักไผ แต่ว่าถ้าโตมื้อนี้ที่เป็นเรื่องมื้อนี้ข่อยก็เห็นอยู่ เพราะล่าสุดไปเจอเขามา แต่ไม่เคยมีการคอนแทคส่วนตัว ไม่มีเบอร์ส่วนตัว ไม่เคยติดต่อส่วนตัว แต่ฐานะเขาเป็น FC เรา เขามาเจอเรา เราก็ต้องต้อนรับกันอยู่แล้ว อันนี้ต้องแบ่งแยกออกจากกันก่อนนะ แต่ส่วนเรื่องที่มีการพาดพิงถึงศิลปินรุ่นพี่ในวงการอะไรเงี้ย ผมไม่เห็นด้วยเหมือนกันว่า ทำไมถึงไปพูดถึงเขา เขาชื่นชอบใคร เขาให้กำลังใจใคร มันถูกต้องแล้ว ถูกต้องไหมล่ะ ก็เหมือนผมนี่แหละ ผมก็ยังมีคนในวงการให้กำลังใจผมเลย มันก็ยังมีคนอย่างนั้นอยู่ การที่คนเราให้กำลังใจกันน่ะ มันดีแล้วสำหรับผมนะ การที่เอาซื้อว่า เอาก็บอกเนาะ เห็นออกมาเนาะ การที่พี่บอยศิริชัยหรือพี่แอนอรดีเนี่ยให้กำลังใจแพรวพราวเนี่ยมันดีแล้ว สำหรับผมมันดีแล้ว เพราะว่าคนในวงการเรามันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เรามอง เราไม่เคยมองว่า ผู้ใดไปให้กำลังใจเมียเก่ากู กูสิซังมันเบิด ไม่มีทาง ไม่มี เพราะฉันบ่ได้เงินจากตรงนั้น แต่ไอ้ที่เขาด่ากันน่ะ มันห้ามไม่ได้ แต่เสี่ยฉันไปบอกว่า เสี่ยฉันไปซังผู้นี้ ผู้นี้ไปคบกันกับอัน ไปเป็นหมู่กันกับอันอดีตภรรยาฉัน ฉันสิซังมัน บ่ได้ประโยชน์ เพราะคนเป็นผู้เจริญเขามีความคิด เขาแยกแยะเขาหัวจักว่าเขาใหญ่พอแห้งแล้วเขาสิไปนั่งคืนนั่งมาจอกมาแจกเข้าไปในอนุบาลไม่ใช่เด็กอนุบาล คันที่บอกว่า ผู้นี้ไปให้กำลังใจอดีตภรรยาข่อย จะบอกว่าน้องเจ้า มีแต่พวกปัญญาอ่อนล่ะคิดอย่างสิ ถูกไหม มีแต่พวกปัญญาอ่อนคิดอย่างนี้ข่อยจะบอกเลยว่า ถ้า มือนี่สังคมคิดว่าใครไปให้กำลังใจแพรวๆผู้ใหญ่ฟินแลนด์จะไม่คบ นักร้องคนนี้คนนี้ไปคุยกับแพรวๆไม่คบไปคุยเล่าหลวดให้กำลังใจเล่าเน่ ให้สติเล่าเน่ ถูกไหม พอตอนนี้นั่งกับงงก็ชีนั่งคือกันนั่งถึงออกมาอะไรสุดลอยข่อยตุ่ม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 คนกระดานั่งสุดพลังสุดบัดเป็นเมือง ถูกไหมเราอยากให้กำลังใจเขาได้ซ้ำว่า กลับมาได้แล้วสติกลับมาได้แล้วไหลไปไหนคนรอบข้างก็ไม่มีใครเตือน อันนี้พูดในนามที่แบบว่า <laughs> หวังดีอะเนาะหวังดีอะล่ะ หวังดีว่าการที่คนมาให้กำลังใจนางเยอะๆน่ะนางอาจจะเป็นเศร้าเป็นแบบอันนี้ก็ได้เศร้าเป็นแบบนี้ก็ได้ คอยคิดไปได้พี่นะว่า ให้มีมูไปให้กำลังใจอะไรเราสิดีขึ้นอยู่เด้เราสิเศร้าเป็นอันนี้อยู่เด้ คอยก็คิดอยู่เด้แต่ว่า แต่เสียเขาคิดว่า นักร้องผู้นี้ผู้นี้ไปให้กำลังใจ แม่ของนาริตะแม่ของตัวเกี่ยวเราคอยต้องไปสร้างเขานี่คิดผิด คันเครียดสนะคอยล่มจมคันคอยคิดเลี้ยวสนะคอยคิดบ่ดีนะล่มจม เพราะอย่างมูไข่ในวงการอะไรคนนี่กับเป็นมูนั่งข่อยก็ไม่ได้คิดอย่างเพราะสุดท้ายแล้วมันต้องแยกแยะคิดวิเคราะห์ พิจารณาเพราะเราทำงานเป็นผู้บริหารคนเขาต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เย็นอยู่ให้สุข กินให้อิ่มนอนให้หลับอย่าไปอย่างนั้นเรื่องผู้อื่น ก็เลยอยากไลฟ์สดนี่แหละพูดนี่แหละว่า วันนี้ขายบัตร EP 43ถามมามีดราม่าอหย่างดราม่าสิขายบัตรติไม่ได้เกิดจากฉันเนาะเพราะฉันตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดด่ากันอยู่นะฉันอยู่บนเครื่องบิน ฉันลงมาฉันก็น้ำตาตกในอยู่ว่าเป็นอย่างการขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นเล่าวกันเนาะสินะ ไปยกอะไร เป็นอย่างกันถามว่าน้ำตาตกในไหมตกในเสียใจอยู่ที่เป็นแบบนี้ แต่เราจะไปห้ามเขาไม่ได้ก็บอกว่าคนคอมเมนต์ในเพจแต่ละเพจแต่ละข่าวอ่ะ คนไทย70 กว่าล้านคนอ่ะเธอแล้วด่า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  ให้ฉันทำยังไงอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราป้า เหมือน คนด่าฉัน ฝั่งนั้นก็ไม่ชอบฉันเขาก็ด่าฉันฉันก็ไม่เคยไปบอกว่าอะไรยังไงได้ล่ะ ฉันก็ไปห้ามผู้ใดฉันไม่เคยห้ามใครด่าฉันด่าไปเถอะ เพราะสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราจะรับไหมไม่แค่นั้น ไม่ทำนั่น มีอยู่แค่นี้จริงๆ ขันซ่าข่อยจะมักกะล่าซ่าคนนี่บอกอีพวกด่าข่อยในแห้งคัก ตั้งเพียด่าข่อยกะลายข่อยคือบ่เคยบอกสนะ ตั้งเพจโจมตีข่อยเฮ็ดรูปภาพปลอมตัดต่อข่อย เอารูปข่อยไปตั้งผู้ซ่าอย่างทำลายไม่ได้ คุณทำลายฉันไม่ได้เพราะคุณเป็นคนคุณไม่มีความจริง คือหมายว่าเพจต่างๆ ที่พยายามจะทำร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือพยายามหาเรื่องมานั่นนี่นู่นอ่ะ มันทำไม่ได้สักทีเพราะปีหนึ่งแล้วมันล้มไม่ได้ เราก็ไม่เคยคิดเพราะอะไร สุดท้ายแล้วพระคุ้มครองเราพ่อแม่คุ้มครองเรา นั่นแหม่พ่อแม่อันนี้วันนี้ใส่ชุดนักศึกษามาเพราะมีสอบไงนักศึกษาก็ต้องเป็นหัวหน้าคนก็ต้องเป็นทุกอย่างรับจบคนเดียวก็ได้ ในนามวันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผมไม่ได้มีผมไม่ผิดแต่ว่าก็ต้องขออภัยจริงๆว่าที่มีเหตุการณ์แบบนี้นะต้องไปถึงพี่บอยศรีชัยพี่แอนอรดีที่อย่างน้อยก็เป็น FC ของพี่แอนฟินแลนด์ที่มีการกล่าวหรือพาดพิงไปสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ขออภัยจริงๆด้วย แต่น้องคนนี้ไม่มีเจตนาไม่ดีต่อพี่ทั้งสองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากระทรวงการข้ามไปแล้วนะครับว่าเขาเพียงสีเด้อเพราะว่าไม่เคยมีปัญหาใครแหมให้วงการเนี่ยเขาไม่เคยทะเลาะใครเลยดิก็อยู่ดีมีสุขกินแซ่บกินเจียบกินนัวไปไหนก็มีแต่คนรักเอ็นดูเขาก็ซื้อไปว่าเขาก็ให้เขาให้กินสู้หมองเขาก็หักเข้าขึ้นหนองขึ้นนงขึ้นพีขึ้นหนองแต่อย่าลืมว่า อีกกลับกันอะทำไมอีกคนหนึ่งถึงโดนด่าตลอดเวลาต้องคิดแล้วต้องคิดแล้ว ขนาดข่อยไปอยู่เมืองนอกข่อยบ่เบาข่อยบ่ตอบตัวอย่างเลยแล้วแต่คิดเบารถโอ้เอาอย่างมันดีก็บอกเขารวดข่อยบ่เบาไม่พูดข่อยก็เฮ็ดงานข่อยก็งงๆมาหาไทยในภาษีบ่เบาข่อยต้องเบาเพราะว่าเดี๋ยวขาจะหาว่าเขาลอยล่มด่ามา จริงๆใครจะมาแฉผมเรื่องผมเป็นแฉอะไรผมแฉไปเถอะแฉแบบถือด้าก็หลังไม่บอกว่าจริงก็แฉไปเถอะผู้เขา FC เขาเบิ่งเขามีตาอยู่ บอกเขาว่า FC คนเขาดูเขามีตา เขามีตาพอเรื่องพี่บอยพี่แอนเนี่ยเขาก็เป็นพี่ที่น่ารัก ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ตรงนี้ต้องชี้แจงก่อนว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวกันนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วย แล้วเบื้องหลังเบื้องลึกไม่เกี่ยวข้องกับฉัน